สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวตึงกับวันที่ 20 พฤศจิกายนครับ บ่าวตึงมีงัวใหญ่ครับ ของดีราคาถูกครับมื้อนี้ครับ เป็นงัวโบดครบเครื่องครับ เพิ่นมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ ตัวที่สองเพิ่งผสมครับ นี่ครับ ผสมพ่อฮุตตันมาครับ บ่าวตึงผสมเองกับมือครับ เพิ่งผสมได้ ผสมวันที่ 18 ครับพี่น้องครับ เพิ่งผสมวันที่ 18 ครับ 18 พฤศจิกายนครับ ผสมได้มื้อสองมื้อนี่แหละครับ เพิ่นผสมได้แล้วรอบหนึ่งครับ บ่ทันผ่านครับ ตัวนี้เป็นรอบที่สองครับ บ่าวตึงผสมเองครับ รอบที่สองครับ ส่วนมากงัวสมเทียมสิรอบที่สองสิติดเลยครับพี่น้องครับ รอบแรกบ่ค่อยติดครับ รอบที่สองนี่ติดเลยครับ เพิ่นมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ เบิ่งครับ ท้ายสูง 132 ครับ เงาหางใหญ่ๆครับ โบดครบเครื่องครับ นมสี่เต้าบ่ทกบ่ถอนครับ งัวตัวนี้ครับ บ่าวตึงเปิดไว้ในราคาเบาๆครับ 44,500 ครับ 44,500 ครับ สำหรับงัวใหญ่ตัวนี้ครับ ได้ความใหญ่ความหนาครับ โบดครบเครื่องครับ เดี๋ยวบ่าวตึงสิพาไปเบิ่งงัวใกล้ๆครับ เงาหางใหญ่ๆเลยครับ พวงหางใหญ่ๆครับ เล็บดี คอขาดีทุกอย่างครับตัวนี้ครับ เบิ่งพวงหางครับ พวงหางใหญ่ๆครับ หางยาวดกดำครับ หนาแฮงครับงัวตัวนี้ครับ เบิ่งเงาหางครับ เพศดำครับ หน้าตางามครับ ใช้ได้ครับงัวตัวนี้ครับ มีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับ ตัวที่สองเพิ่งผสมครับ รอบที่สองนี่ผ่านแน่นอนครับพี่น้องครับ งัวตัวนี้บ่หมันครับ เพราะว่ามีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับ โอ้ ใหญ่แฮงครับ แต่ละบ่าวตึงเปิดในราคาเบาๆครับ 44,500 ครับ โบดครบเครื่องครับงัวตัวนี้ครับ ได้ความใหญ่ความหนาครับ สูง 132 เซนครับ เชื่องครับ กินหญ้ากินเฟืองดีครับ นมสี่เต้าครับ บ่ทกบ่ถอนครับ รับประกันครับ สำหรับไผมักงัวใหญ่ราคาถูกครับ ของดีราคาถูกครับมื้อนี้ครับ ใกล้ๆมีรถรับส่งครับ โทรมาหาสอบถามบ่าวตึงได้ครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ เบิ่งครับ ท่าย่างครับ บ่มีปัญหาหยังครับ งัวตัวนี้ครับ เบิ่งการย่างของเพิ่นครับ ลำโตยาวครับ หนังหนาครับ โอ้ ใหญ่แฮงครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ ถ้าเป็นสีแดงสิตกอยู่ 50,000 กว่าครับ งัวตัวนี้ครับ แต่ว่าคันท้องใหญ่มานี่ ห่วย 50,000 กว่าคือกันล่ะครับ ถ้าท้องใหญ่ครับ แต่ตอนนี้บ่าวตึงเปิดไว้ในราคา 44,500 ครับ เอาไปลุ้นเอาครับพี่น้องครับ สมฮุตตันรอบที่สองครับ บ่าวตึงผสมเองครับ ผสมฮุตตันรอบที่สองครับ ผสมได้ 2 มื้อแล้วครับ รอบสองคิดว่าจะติดครับ ส่วนมากครับ ข้อขาใหญ่แฮงพี่น้องครับ เล็บก็งามครับ เล็บสักดีคือหยังครับ เบิ่งครับเล็บครับ เล็บงามครับ งัวตัวนี้ครับ ใช้ได้ครับพี่น้องครับ งัวโบดแนวนี้ให้ลูกแดงครับ บ่มีผิดหวังครับ กับข้อขาใหญ่ๆครับ บือลึงตั้งใหญ่ๆครับ งานๆครับ สมส่วนเลยครับ งัวตัวนี้ครับ หางยาวดกดำครับ เพศกับเพศดำครับ เป็นงัวโบดครับ โบดครบเครื่องครับ งัวตัวนี้ครับ ใกล้ๆโทรมาสอบถามบ่าวตึงด่วนครับ กับของดีราคาบ่เบาครับ มื้อนี้ครับ รับประกันว่าบ่หมันครับ ตัวนี้ครับ เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งโตครับ เบิ่งความยาวความหนาของเพิ่นครับ เงาหางใหญ่ครับ ตัวนี้ครับ เงาหางใหญ่ๆเลยครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับ งัวตัวนี้ครับ พี่น้องครับ เป็นงัวงามเครื่องดำครับ เบิ่งเงาหางครับพี่น้อง โอ้ย เงาหางครับ เงาหางตาหลังกว้างครับ เบิ่งกันยาวๆเลยครับ กับของดีราคาถูกครับ หน้าตาใช้ได้ครับ หน้าโหนกครับ การย่างของเพิ่นครับ สวดทรงครับ เอาไว้ไปล่ามท่งไฮ่ท่งนาครับ เกี่ยวข้าวออกแล้วครับ โอ้ ใหญ่ครับพี่น้องครับ ท้ายสูง 132 เซนครับ กับราคาเบาๆ งัวตัวนี้ครับ สนใจติดต่อสอบถามบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ บ่ผิดหวังครับ สำหรับงัวตัวนี้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอขอบคุณครับ FC ทุกท่านครับ FC ใหม่ FC เก่าที่ติดตามรับชมช่องบ่าวตึงปทุมราชครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ฟ้าวกดติดตามกดโทรศัพท์เข้ามาสอบถามบ่าวตึงได้ครับ ด่วนนะครับเด้อ ด่วนนะครับ ของดีราคาถูกครับ สวัสดีครับ